คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูตัวเลขของแอดมินนะ สูตรนี้ ดูของสูตรนี้นะคะ ทุกสูตรไม่เคยให้หลังหวยออกนะ สูตรนี้มาดีมากสถิติไม่เคยหลุดเลย หลุดนี่คือแอดมินไม่ได้จับ อ๋อมีอันนี้หลุด อันเดียวไม่เข้าตลอดนะคะ เข้าดีมากนะ สถิติเข้ายาวนะคะ เข้าบนล่าง เข้าบนเข้าล่าง เข้าล่าง อันนี้มาอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ได้จับ75เข้า75อันนี้ดูสถิติย้อนหลังนะคะ เข้าบนล่าง เข้าบน โอ้แอดมินย้อนคลิปให้ดูเยอะมากอ่ะ ดูสถิติให้เลยนะคะ ดูสถิติย้อนหลังกลับไป มาดูของงวดที่แล้ว เข้าบนล่าง เข้าบนล่าง นะคะ หวยทุกสูตรมีเข้ามีหลุด อย่าว่ากัน อันนี้จะเป็นหวยสูตร บนล่างไปกลับนะคะ สองสูตรในคลิปเดียวแอดมินจะแยกสูตรให้นี่สูตร1สูตร2สูตร1กับสูตร2นะคะ แยกสูตรให้ ถ้าแอดมินเขียนตกหล่นนะ มันจะแอดมินจะไม่เขียนให้มันตกหล่นอีกแล้ว จะมาวางตัวกันให้หมด แอดมินถึงจะเช็คตัวเลขก่อน กรณีเบิ้ลนี่คือชุดเต็ม เข้าไหนเข้าบนเข้าล่าง นี่เข้าบนเข้าล่าง สัญจรมาบนล่าง หวยแอดมินนี่เป็นตัวเลขอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะ ถ้าสัญจรนี่ของแอดมินจะเข้าบนเข้าล่างเยอะมากเลย ถึงแอดมินถึงบอกว่าสัญจรแอดมินก็ไม่กลัวนะ แต่งวดนี้ไม่สัญจร สัญจรหรือไม่สัญจรแอดมินก็ไม่กลัวนะคะ ช่องแอดมินเป็นช่องเล็กๆ แต่ตัวเลขแนวทางดีมาก หาเลขดับแม่นๆมาตัดออก 16 มีค67 หาเลขดับแม่นๆมาตัดออก หวยฟังแอดมินนะคะ สูตรข้างบน สูตรที่1ให้เน้นบนนะคะ เน้นไปที่บนนะ สูตรนี้ให้เน้นไปที่บนนะคะ ส่วนสูตรนี้ บนล่างน้ำหนักเท่ากันนะคะ สูตรนี้เน้นไปที่บนนะ ส่วนสูตรนี้บนล่างน้ำหนักเท่ากัน จะว่าเน้นไปที่บนก็ไม่ใช่นะ ล่างงวดนี้แอดมินว่าสี่สวยนะคะ ระวังสี่อาจจะมาล่าง ถ้าสี่มาล่างนะท่านลูดได้เลย หาเลขดับมาตัดออกเลยทั้งสองสูตร และสี่ชนกันสี่กับแปดชนกัน นะคะ ตัวเลขที่ไม่ชนนี่ก็อาจจะมาด้วยกันได้นะแอดมินจับชุดเต็มให้หมด ตัวกันเนี่ย ล่างมาได้เต็มเต็มเลยนะแอดมินบอกเลย ตัวกันของแอดมินเนี่ย ล่างมาได้เต็มที่เลยนะคะ แต่บนนี่จัดได้แต่อย่าเยอะนะคะ ตัวกันนะ ทั้งสองสูตร นะคะแอดมินย้ำนะ ตัวกันนี่ล่างมาได้ เต็มเต็มนะคะ แต่บนเนี่ยสถิติมาได้แต่น้อยนะคะ ตัวกันทั้งสองอันนะ ข้างล่างแอดมินว่าสี่สวยนะ คะสี่สวย ท่านชอบท่านก็จัดได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหม แต่สูตรหวยแอดมินงวดนี้ แอดมินก็กลัวนะ <laughs> ถ้าเด่นชนดับก็ระวังนะ แอดมินเด่นสี่มากเลยข้างล่าง แต่หลายๆอาจารย์ที่แอดมินดูสถิติ ดูจาก ที่เขาให้แนวทางมา สี่ติดดับเยอะมากเลย แต่ของแอดมินเด่นสี่ ให้ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ของแอดมินเด่นสี่มากเลยนะข้างล่างนะ ให้ท่านดูนะ หาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะคะ ตัวเลขแอดมินไม่สวยแต่แม่นนะแอดมินบอกได้เลย ตัวเลขแอดมินเนี่ยไม่ค่อยเหมือนใครหรอก ตัวเลขแอดมินสวยแต่แม่นนะ ไม่สวยแต่แม่น นะคะ งวดนี้9ก็มาแรงนะ อันนี้มีทั้ง9ทั้ง4สูตร อันนี้ที่แอดมินบอกให้เน้นบน สูตรนี้เป็นสูตรเน้นบน สี่แอดมินชอบล่างแต่ไม่แน่งวดที่แล้วมันยังมาบนล่างเลยเห็นไหม เห็นไหมงวดที่แล้ว สูตรนี้ สูตรหมายเลข1เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างมันมาได้ ปกติมันจะเน้นบนแต่มาได้บนล่าง อันนี้ก็มาบนล่าง นะคะ ให้ท่านระวังนะ บนล่างนี่ตัวเลขที่ออก ตัวเลขแอดมินไม่สวยนะแต่แม่นนะ ช่องแอดมินก็ไม่เด่นไม่ดัง คนไม่ค่อยให้ความสนใจนะคะ ไม่ดังแต่ท่านจัดได้เลยนะคะ ดังระวังหลุดนะคะ ไม่ดังนี่แหละท่านซุ่มเงียบซุ่มเอาเลยนะแอดมินบอกเลยนะคะ ให้ซุ่มเอาได้เลย นะ แอดมินเตือนไว้ เพราะว่า ตัวเลข ของแอดมินนะ แต่ละงวดแอดมินไม่ได้วางแนวทางเยอะมากนะคะ แนวทางที่แอดมินวางเนี่ย ไม่น่าจะไม่เคยเกิน10 12คลิปไม่ถึงด้วย10คลิปส่วนใหญ่จะ10คลิปมั่ง9คลิป เพราะว่าสูตรแอดมินถ้ามันชนกันแอดมินจะมาจับใส่กันเลยนะคะ ถ้าวางแนวทางเยอะๆมันก็เลอะเทอะแอดมินจะไม่ทำอย่างนั้น แอดมินจะจับมาชนแบบเน้นๆคัดๆนะคะ ตัวเลขแอดมิน ช่องไม่เด่นไม่ดังท่านซุ่มเอาได้เลย หาเลขดับแม่นๆมาตัดออก ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะเด่นมากๆอาจจะดับได้เหมือนกัน ใช้อย่างระมัดระวัง นะคะงวดที่แล้วแอดมินสรุปให้นะขำตัวเอง บน603นึกว่ามันจะไม่มา3ตัวนะมันมา3ตัวเลย วันสุดท้ายนู่นแหละแอดมินถึงจะสรุปให้นะคะช่วงนี้แอดมินจะวางแนวทางให้ไปก่อน ยังสรุปให้ไม่ได้ เพราะสรุปนี่แอดมินใช้สูตรตัวเองแล้วก็ดูของอาจารย์ท่านอื่นๆประกอบ ด้วยนะคะแอดมินก่อนแอดมินจะสรุป ของตัวเองชนแอดมินก็จะดูว่าเอ๊ะของคนอื่น ที่แม่นๆเขาตรงกับเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้เลยตัวเลขไม่สวยแต่แม่นนะคะ วางแนวทางให้ โอเคอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ สวัสดีค่ะ